มาดูกันที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งนะคะได้ออกมาชี้แจงถึงคลิปวิดีโอชายกลางคนที่ตะโกนด่าหมอพยาบาลทำให้มารดาของตนเองนั้นเสียชีวิตยืนยันนะคะว่าคนไข้นั้นยังมีชีวิตอยู่ค่ะ นายแพทย์สุวัฒน์ ตนายพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านโป่งได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของ HCTV นะคะถึงกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอชายวัยกลางคนตะโกนด่าทอเกี่ยวกับการรักษาการบริการของโรงพยาบาลบ้านโป่งว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตนเห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้วโดยชายคนดังกล่าวที่มีอาการมึนเมาตะโกนโวยวายอยู่นั้นมีศักดิ์เป็นลูกเขยของคนไข้ค่ะโดยคนไข้ได้เข้ามาขอรับการรักษาพยาบาลเมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่เกิดเหตุซึ่งแพทย์ก็ได้รับเข้ามาเป็นผู้ป่วยในการทำการรักษาพยาบาลและย้ายเข้าไปอยู่ห้องพิเศษเมื่อเวลา 22:30 น.โดยการทำงานของแพทย์จะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของทางโรงพยาบาลจัดสรรแพทย์คอยดูแลเป็นระยะเวลาทั้งนี้นะคะนายแพทย์สุวัฒน์ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าขณะนี้อาการของคนไข้ได้ดีขึ้นแล้วและยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลห้อง 104 โดยมีลูกสาวคอยดูแลไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้นะคะคนไข้ยังเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านของโรงพยาบาลอีกด้วยจึงได้รับสิทธิ์ค่ายาและค่าห้องพักฟรีพร้อมทั้งแพทย์พยาบาลก็ได้มีการดูแลเป็นพิเศษอย่างดีอีกด้วยค่ะ